เฮ้ยไฟลับไอรอบรอบอันนี้ไอ้กันสูตรสี่ให้เราเล่นนะครับเฮ้ยไฟลับก็คือว่าเฮ้ยไฟลับพัตพตหนึ่งก็ลองไปแล้วก็แพ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟลับตอนนี้เออไอเอกัน

น่าอะไรใหม่ๆอะไรใหม่ๆที่นี่จะชิมปกติเป็นอ่ะ

แต่มันชอออออ็นอนตไอสัไอสตไอเสียอ่ะมันอาไแล้วุกบอลสุกบอลสุกบอลโอ้โน่โน,โน,โนมีเสียงมีเสียงมีเสียง จังได้แน่นแล้วสิงงงยงที่ร้ายรอนรองป้ายายายาเหมือามาาพนพักหนึ่งนะอุ้งตกใจกดกล้องไว้ดีวกว่าจ้าฮ่าโอ๊ยเยีย่ยขนขนขนขึ้นเย้แม่ Terima kasih telah menonton 哎。<noise> <noise> <noise>